มาถึงกลุ่มสาธิตสุดท้ายแล้วนะคะ อ่ะ เริ่มอยู่เนี่ยโอเคค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงกลุ่มสาธิตสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูสาธิตทั้งที่เข้ามาชมที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนค่ะ มิวณัฐวีเฮงซี นักศึกษาคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ สาขาธุรกิจอาหารค่ะ แน่นอนนะคะ วันนี้มิวไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มิวมากับเพื่อนสาขาเดียวกันค่ะ นั่นก็คืออิงอินทิราค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอิง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอสอบถามนะคะว่าคุณอิงพักอยู่ที่ไหนคะ
เอ่อพักอยู่หอค่ะ
แล้วขออนุญาตถามอีกสักนิดนึงได้ไหมคะ คือคุณอิงชอบทานเมนูอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบทานชาบูค่ะ แล้วก็ชอบทานหมูกระทะค่ะ แต่ว่าพอทานเสร็จนะคะ ควันก็จะติดเสื้อแล้วก็จะติดเอ่อติดผมนะคะ
เชื่อว่าทุกๆคนที่เข้ามาชมนะคะ ก็ต้องเจอปัญหานี้เหมือนกันค่ะ วันนี้มิวเลยมาสาธิตนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆค่ะ ทุกวัยทำได้ค่ะ และก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ healthy ค่ะ ค่ะ นั่นก็คือเมนูสุกี้โรค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองอย่างนะคะ ก็คืออันนี้เป็นส่วนที่เป็นหมักหมูนะคะ ก็คือจะมีเนื้อหมูนะคะ หมูเด้งนะคะ แล้วก็มีสามเกลอค่ะ ซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอย แล้วก็ไข่ค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เรานำมาห่อค่ะ ก็คือจะมีผักกาดขาวค่ะ เห็ดเข็มทอง ข้าวโพดอ่อน แครอท ต้นหอม แล้วก็กุ้งค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาหมักหมูกันเลยค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากการที่เราจะมีเนื้อหมูนะคะ ที่สับนะคะ เราก็จะใส่หมูเด้งลงไปค่ะ ค่ะ แล้วเราต่อมานะคะ เราจะใส่สามเกลอค่ะ ใช้มือเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ก็คือจะมี ก็คือจะมีซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลทราย น้ำมันหอยค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็เราก็จะคลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ค่ะ ที่เราใส่ไข่ไก่นะคะ ก็เพราะว่าไข่ขาวนะคะ มันจะช่วยทำให้เนื้อสัตว์นะคะ ยุ่ย ก็คือทำให้เนื้อสัตว์นุ่มนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาลวกผักกาดที่นำไว้ห่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอให้ผู้สาธิตไปล้างมือสักครู่นะคะ ค่ะ แล้วก็จะใส่ผักกาดลงไปเลยค่ะ แตงสุกแล้ว ค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้สีที่ต้องการนะคะ เราก็จะนำมาน็อกน้ำเย็นนะคะ ค่ะ เพื่อให้ เอ่อ อุณหภูมิในผักนะคะ หยุดทันทีเลยนะคะ เพื่อให้แบบว่ามันเย็นแล้วก็ได้สีที่เราต้องการค่ะ ค่ะ เมื่อนอกน้ำเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมการห่อเลยค่ะ ค่ะ เราจะเอาทิชชู่ซับนะคะ ให้ผักแห้งนะคะ โดยนะคะที่เราห่อนะคะ ก็จะมีต้นหอมค่ะ แครอท แล้วก็มีข้าวโพดอ่อนกุ้ง แล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ แล้วก็หมู แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็จะใส่หมูลงไปนะคะ เราก็จะใส่กุ้งนะคะ เราจะเว้นตรงช่วงหางกุ้งค่ะ ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาใส่จานนะคะ ค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมานึ่งกันเลยค่ะ นึ่งนะคะ เป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ค่ะ ระหว่างรอนะคะ เราก็จะมาตกแต่งจานรอค่ะ ค่ะ วิธีการรับประทานนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็คือแค่เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีน้ำจิ้มสุกี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถรับประทานเมนูนี้ได้แล้วค่ะ ค่ะ และสำหรับราคานะคะ เป็นเป็นราคาที่ถูกมากๆค่ะ สามร้อย บาทก็สามารถทำได้แล้วค่ะ ยิ่งหารกับเพื่อนนะคะ ราคาหลักสิบเองค่ะ ทำง่าย อร่อย คุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันเลยนะคะ เดี๋ยวรออีกประมาณสองนาทีนะคะ และระหว่างรอนะคะ เราก็จะเชิญเพื่อนที่เข้ามาชมสาธิตนะคะ เข้ามาทำเมนูนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอ้อนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอ้อน เรียนเชิญทำนะคะ เริ่มจากใส่กุ้งค่ะ ใส่กุ้งให้เป็นแนวนอน แล้วก็ตามด้วย ค่ะ แวะมาดูอีกทีนะคะ โอ้น่าทานมากๆเลยค่ะ ค่ะ พอแล้วค่ะเดี๋ยวห่อได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ สุกี้โรของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการปิดไฟค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ขอขอบขอเสียงปรบมือให้กับคุณอ้อนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะสุกี้โรของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะคะ ค่ะ เราจะใช้ ไม้แปรงยางนะคะ ปาดลงไปที่จานค่ะ ถ้ายังไม่เข้มพอเราก็ปาดลงไปอีกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะวางสุกี้ค่ะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้านะคะ ค่ะ หน้าตาอาหารก็น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเมนูนี้ก็คือน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ แค่นี้นะคะ เมนูนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ค่ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ หน้าตารับประทานมากๆใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ หน้าตารับประทานมากๆใช่ไหมคะ แต่หน้าตาก็สำคัญใช่ไหมคะ แต่ว่ารสชาติก็สำคัญกว่าค่ะ เราจะขอเชิญเพื่อนที่ร่วมเข้าร่วมสาธิตเข้ามาชิมอาหารที่พวกเราทำนะคะ คนแรกนะคะคือคุณไฟเตอร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
สุกหรือเปล่า มียาขัดพยาธิ ขออนุญาตชิมกุ้งนะครับ
ค่ะ
<laughs> เด้งมากเลยครับอร่อยครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
เมนูลดน้ำหนักได้ดีครับ
ค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็เราจะมาขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ให้อุปกรณ์เรานะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเมนูนี้ก็คือน้ำจิ้มซุสุกี้พันท้ายนรสิงห์ค่ะ ที่ทำให้เมนูนี้นะคะ ออกมาเสร็จสมบูรณ์ค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะมิวขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมสาธิตในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยว